ดีครับ สวัสดีครับ สายแรก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า คุณอะไรเอ่ย
สอบถามนิดนึงครับ เรื่องเรื่องพอดีลูกลูกลูกสาวนะฮะ เขาก็ไปผ่อนรถอยู่เนี่ยมอเตอร์ไซค์
อืม อืม
แล้วก็รถเขาหายผมก็แจ้งความเขาแล้วประมาณ ปีนึงแล้วแล้วตอนนี้ไอ้บริษัท
อืม
ของไอ้ประกันเนี่ยเขาบอกให้เอกสารจากสนเนี่ยให้ส่งใส่ซองเขาที่ว่าเขามีมาให้นะว่าฮะตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับแต่เขาเพิ่งแจ้งมาว่าไม่ได้รับนี่เป็นปีหนึ่งแล้วนะครบปีแล้ว
อ่า
ทีนี้มันมีอายุความไหมครับ
อืม เอ่อ คุณสุรเสษฐ์เนาะ
ครับผมครับ
เอ่อ หลังจากที่รถหายเราก็ไม่ได้ผ่อนกับทางไฟแนนซ์เลย
ใช่ใช่ฮะอันนั้นอันนั้นส่วนต่างนี่ผมผมผมจะครับ
เราได้เคลียร์กับประกันรถ อ่าเราก็เคลียร์กับประกันรถ
เขาก็
ตอนนี้ประกันยังไม่ได้เอกสารการแจ้งหายจากตำรวจ
ใช่แล้วก็ต้องเขาก็ไม่แจ้งมาบอกผมให้ทิ้งเวลาเป็นปีแล้ว
อ่า แล้วตอนนี้ไฟแนนซ์เขาฟ้องหรือยังหรือเขาตามหนี้
ยังไม่พอก็โทรมาประนอมหนี้อะไรฮะ
ประนอมหนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย
แต่นี้เขายังยังไม่ได้ตกลงกันเขากันเท่าไหร่ฮะ
ไม่ ตอนนี้มีส่วนส่วนที่ที่ยังค้างชำระเท่าไหร่
ค้างชำระเขาเขาส่งยอดผมมาเจ็ดหมื่นกว่า
อ่าเจ็ดหมื่นกว่า
รวมดอกเบี้ยมั้งฮะ
อ่า ทีนี้ผมจะให้ทางทางเอ่อ
ครับ
คุณอนันต์ศิลป์ได้ตอบเป็นสองอย่างนะ
ครับ
อันหนึงก็คือไฟแนนซ์เนี่ยความรับผิดจะมีไหมกรณีรถหาย อันที่สองเนี่ยประกันยังไม่ได้เคลียร์เนี่ยจะทำยังไงดี อ่าเชิญฟังครับ
ครับ
ใช่ครับครับผม
แยกประเด็นแรกนะครับประเด็นแรกนะครับว่ารถ
เออ
ครับ
หายนะครับการที่รถหายนะครับ
ครับผม
เออ
เอ่อทางทางทางคุณต้องไปติดต่อกับทางประกันนะครับซึ่งปกติแล้วในการแจ้งประกันเนี่ยก็ต้องไปแจ้งความ
อืม ครับ อืมอืม
นะครับแล้วก็ต้องมีหลักฐานจากสน.นะครับว่า
ครับ
ครับ
รถได้หายจริงนะครับ
อืมอืม
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
ไม่ไม่แต่ที่ผมส่งไปแล้วฮะไปไปหาเขาแล้วแล้วเขาให้ไปที่สนผมเอาเอกสารเขาจะมีซองจากบริษัทเนี่ย
หลังจากนั้น
โอโต้อยุธยาเนี่ย เขาแล้วให้ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ แล้วเขาจะรับไงเขามีสแตมป์อะไรเรียบร้อยเลยแต่นี่เขาไม่ได้รับ
เอออย่างอย่างนี้นะครับต้องเรียนนะครับว่าความเสียหายจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับเรา
อ่า อืม
ใช่
จะอ้างบอกว่าเราส่งส่งไปไว้แล้วและจบแค่นั้นผมว่ามันไม่เพียงพอนะครับเพราะว่า
ใช่
อืม
ครับตอนนี้เขาบอกว่า
เราเองเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
อ่าฟังก่อนฟังก่อนคุณสุร
ครับเราเป็นผู้เสีย
ครับ
เสก
หายนะครับเราก็คงต้องตามสิ่งนี้ครับไม่ใช่ว่า
ครับครับ
อ่า
เรายื่นเอกสารไปแล้วแล้วก็ทิ้งไปแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่รับเอกสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมว่าเราเองต้องต้องรับผิดตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม อืมอืม
อันแรกเลยนะครับเราพูดถึงเรื่องของความรถหายนะครับว่า
ครับ อืม
รถหายแล้วต้องรับผิดชอบไหม
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่าผมยืมรถท่าน
อ่า
นะครับ แล้วก็ไปจอดไว้หน้าเซเว่น
อืม
นะครับเสียบกุญแจเก็บกุญแจมอเตอร์ไซค์ไว้อย่างดีเข้าไป
ครับ
อืม
ซื้อของ
อืม
นะครับขณะที่กำลังซื้อของเนี่ยมีรถปิกอัพคันหนึ่งมาจอดปุ๊บยกรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ครับ
เออ
นะครับขึ้นรถแล้วก็หนีหายไปเลย
ครับ
เป็นความผิดของของของผมหรือเปล่านะ
ครับ
อืมอืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อรถที่สูญหายแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยแล้วผมจะเดินมาบอกว่าท่านครับผมยืมรถไปรถมันหายแล้วผมเอากุญแจคืนท่านนะผมไม่ต้องรับผิดชอบนะ
เออ ครับ
มันคงไม่ได้
ครับผม
อืมอืม
นะครับเพราะงั้นความรับผิดชอบเราต้องรับผิดชอบอยู่นะครับแต่ด้วยเหตุที่ว่ามันเกิดจากเหตุสุดวิสัยนะครับว่า
ครับผม ครับ
อืม
ระวังเต็มที่แล้วอะไรแล้วเนี่ยมันหายไปเนี่ยครับ
ครับ
ผมว่าท่านต้องคุยกับไฟแนนซ์นะครับแล้วก็แสดงความรับผิดชอบตั้งแต่แรกในความเห็นของผมนะครับ
ครับ
ผมว่าอันแรกเลยนะครับเมื่อรถหายคุยกับทางไฟแนนซ์นะครับทางรถนะครับว่ารถมันหายอย่างไรปกติแล้วไฟแนนซ์สิ่งที่เขาจะพิสูจน์นะครับว่ารถหายหรือไม่นะครับเขาต้องขอบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
อืม ครับ
นะครับเพราะบางครั้งรถจอดไว้หายแต่ไม่แจ้งความ
อืม
ครับ
เมื่อไม่แจ้งความก็ตอบไม่ได้ว่าหายจริงหรือไม่จริง
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าตอนนี้ได้มีแก๊งมิจฉาชีพบางรายนะครับ
ครับ
เออ
โดย
อ๋อ
แอบอ้างไปแจ้งความว่ารถหายแต่จริงๆ
ครับ เออ
ครับผม
ให้เพื่อนขับไป
อ๋อ
แล้วก็ไปเคลมจากประกัน
อ๋อครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ประกันก็เขาก็ไม่ยอมเขาไปเจอหนักๆเข้านะครับเพราะ
ครับผม
อืม
เมื่อก่อนรถมอเตอร์ไซค์จะมีจะมีหลักอย่างหนึ่งว่าผมซื้อรถผ่อนรถแล้วก็จ่ายค่าเบี้ยประกันนะ
อืมอืมอืม
อ่าทำนองนั้น
ครับ
ประกันรถหายอย่างเงี้ยนะเออครับ
พอหลังขาประกันรถหายพอหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความบอกรถหาย
อืม
ครับ
หลักๆเขาประกันทนไม่ไหวครับประกันก็ต้องบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นคุณต้องแจ้งความเอาหลักฐานมานะ
ครับ เออ
แล้วก็มีบันทึกประจำวันจากพนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำแล้วแล้วก็แจ้งจริงว่ามันหายมันโดนโจรกรรมไปเขาถึงจะจ่ายแต่ไม่ใช่ว่าไปแจ้งไว้อย่างเดียวว่ารถผมหาย
อืม อ๋อ เออ
แล้วก็เดินจากมานะครับประกัน
อันนั้นเขา
ครับผม
จะไม่จ่ายแล้วครับนะครับเมื่อประกันไม่จ่ายตอนนี้แหละครับมันจะเป็นภาระที่เราจะต้องรับผิดชอบครับท่าน
อ่ะ อ๋อฮะ อืม
นะครับเพราะงั้น
ไม่ไม่คือคือเคสเคสของผมนี่ไม่ใช่คือผมไม่ติดต่อทางที่ ไอ้ประกันเรียบร้อยหมดเสียค่าวางครับผม
คืออย่างนี้คุณสุรเสษฐ์ครับคืออย่างนี้คุณประคุณสุรเสษฐ์หนึ่งในเมื่อเอกสารไม่ถึงคุณต้องไปตามเอกสารก่อนล่ะครับ
ครับตอนนี้ผมไม่ตามที่สนอีกได้ใช่ไหมครับ
เอ่อคุณต้องไปค้นกับทางตำรวจครับผมตอบไม่ได้ว่าคุณตามได้ไม่ได้แต่มันเป็นเอกสารที่ต้องมีบันทึกไว้คุณต้องไปตามครับ
อ๋อนะครับผมรู้รู้ฮะรู้วันที่ไปแจ้งไปอะไร
อ่านั้นคุณต้องไปตามที่สอนอนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
แนะนำว่าทานโทษครับแนะนำว่าให้เอาบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็ตามไปที่สน.ครับ
เออ
ครับ
นะครับว่าเรื่องราวมันเป็นถึงยังไงนะครับสองด้านครับหนึ่งโทรไปไปติดต่อทางเอ่อทางทางไฟแนนซ์นะครับบอ
ครับผม
ครับ
กว่าวันนี้เนี่ยผมได้ดำเนินการแบบนี้แบบนี้ไปแล้วมันติดขัดตรงไหนครับ
ครับครับ
อืม
ไฟแนนซ์ก็บอกว่ายังไม่ได้รับอะไรก็ว่ามาหนึ่ง
ครับผม
สองสาม
ครับผม
ครับ
แล้วท่านก็จดว่ายังไม่รับหนึ่ง สอง สามแล้วท่านถามก็ตอบว่าผมจะไปเอาที่ไหน
ครับ
อืม
นะครับถ้าบอกต้องไปตามที่สน.ท่านก็ไปที่สน.ครับแล้วก็ไปบอกกับทางสน.ว่าผมต้องการเอกสารหนึ่ง
ครับผม ครับผม
สอง สาม สี่ ห้าเพื่อ
อืม
ครับ
ประกอบครับ
ครับอ้าวเร่งนะครับเร่งนะไม่งั้น
นะครับ
ครับครับ
ไฟแนนซ์เขาก็คิดไปเรื่อยนะขอบพระคุณครับคุณสุรเสษฐ์ครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
ครับด้วยความยินดีครับ